สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวนะครับ ตัวนี้ รีวิวตัว dbx นะครับ Diverlac PA นะครับ ตัวนี้ Diverlac PA เป็น dbx แท้นะครับ เป็นคอดิจิตอลนะครับ มหาจักรแท้นะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตัวนี้อยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ สภาพโดยรวมสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ สวยงามครับตัวนี้ สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ Diverlac PA นะครับ ตัวนี้เป็นคอดิจิตอลนะครับ สภาพก็ 95% ได้นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ สำหรับฟังก์ชันของ Diverlac ตัวนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว RTA นะครับ ตัวนี้เสียบ RTA ช่องเสียบไมค์นะครับ RTA เพื่อวิเคราะห์ EQ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นช่องแรกนะครับ ไล่มาจากฝั่งซ้ายมือเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม RTA Input นะครับ ตัวนี้ เพื่อวิเคราะห์ตัวนี้เป็นกราฟ เพื่อจะต่อจากสายลำโพงนะครับ เป็น ตัวฟังก์ชัน Auto EQ นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งมาฝั่งที่3นะครับ ถัดมาจะเป็น หน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวนี้แสดงผลแต่ละ ฟังก์ชันที่เราปรับนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่4นะครับ ตัวนี้ตัวที่4จะเป็นตัวโหมด ปรับแต่ละฟังก์ชันนะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดไป Enter นะครับ กดลงนะครับ ตัวนี้ โหมดซ้ายขวานะครับ ถัดมาก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ตัวนี้จะมี EQ นะครับ ตัวนี้ มี EQ มี หลายๆฟังก์ชันนะครับ ที่ บางตัวผมอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะยังใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสเกลตัวนี้นะครับ เป็นตัวปุ่ม Signal นะครับ ตัวนี้ Signal แต่ละตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับ Mid Low Mid High นะครับ ตัวนี้ซ้ายขวานะครับ ปรับ Low Mid High ขึ้นความถี่แต่ละตัวนะครับ ขึ้นไฟโชว์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปุ่ม Switch Power นะครับ ตัวนี้ Switch Power นะครับ Power ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับสำหรับ dbx นะครับนี้นะครับ Diverlac นะครับของ PA นะครับ ตัวนี้ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีของภาค Input นะครับ ตัวนี้ภาค Input นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ ฝั่ง Input ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัว left นะครับตัว left เรา in pin 1นะครับ ตัวนี้ถ้าเรา ฟังก์ชันใช้ตัวนี้นะครับ ภาค Input นะครับ แล้วก็จะมีภาค Output นะครับ ตัวนี้เป็น High นะครับ ตัวนี้ High ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ Mid ซ้ายขวานะครับ Low ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ ก็ด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊ก power นะครับ ตัวนี้ สภาพโดยรวมสวยๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับใครที่ยังมองหา dbx ตัวมหาจักรแท้นะครับ ตัวนี้ดูด้านหน้านะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Driver DAC PA นะครับ ตัวนี้ มือ 2 ราคาสวยๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ